สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับเรานะคะ เขาคิดอย่างไรกับเรานะคะ แม่หมอแบ่งไพ่เป็นสี่กองนะคะ ให้ท่านเลือกกองใดกองหนึ่งนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกนะคะ เลือกหนึ่งกองนะคะเอาละค่ะ ท่านคงเลือกได้แล้วนะคะ ท่านคงเลือกได้แล้วนะคะว่าเลือกกองไหนเนาะนะคะ แม่หมอแบ่งไพ่เป็นสีกอง สีเขียว สีชมพู สีเหลือง สีฟ้านะคะ ความรักของเรานะคะ หรือคนที่ท่านกำลังคิดอยู่ตอนนี้ เขาคิดอย่างไรกับเรานะคะเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เรามาเปิดไพ่กันเลยนะคะ ชุดแรกสีเขียวหมอนฟักทองสีเขียว ท่านที่เลือกสีเขียวนะคะ ตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับเรานะคะ ตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับเรา แปดเหรียญ Hierophant แม่หมอเลือกไพ่มาเจ็ดใบนะคะ สี่กองเนาะ กองละเจ็ดใบนะคะ ไพ่ชุดกองที่หนึ่งสีเขียว มีไพ่แปดเหรียญ มีไพ่ Hierophant High Priestess Ten of Cups Nine of Wands Nine of Wands นะคะ อัศวินไม้เท้า The Star The Sun ความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะ เหมือนเขาชอบเรา เหมือนเขา พยายามนะคะที่จะเข้ามาหาเรา เราอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ The High Priestess เนาะ ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ ค่อนข้างมีเสน่ห์ ความสัมพันธ์ตอนแรกเนี่ย นะคะ เหมือนเขาดูค่อยเป็นค่อยไป ดูเราเหมือนกับคุยอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้บ่อยนัก หรือไม่ได้จู่โจม แต่เขามารูปแบบแอบดูแอบส่องคุณอยู่นะคะ มีความรู้สึกที่ถ้าบางท่านไม่ได้แอบดูแอบส่อง ไม่ได้ดูส่องเฟซกันนะคะ ใน ไอ จี นะคะ ก็ สถานการณ์อาจจะเป็นเพื่อนที่คุยกันเจอกันทุกวัน ค่อยเป็นค่อยไปนะ คุยกันถูกคอนะคะ แต่คุยทุกวันทักทายทุกวัน ค่อยเป็นค่อยไป แต่มีความรู้สึกที่ชอบเราอยากจะมาเข้ามาคุย นะคะ มีไฟ เดอะสตาร์เขาพยายามนะคะ ที่จะ ได้หัวใจเรา แต่ดูภายนอกเหมือนนิ่งๆ ดู ดูภายนอกเหมือนไม่ได้คิดอะไร เหมือนกับคนทักทายกันไปวันๆนะ ดูสถานการณ์แล้วเหมือน เอ่อ เหมือนคุยกันถูกคอแหละ แต่ก็ อืม ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ในความสัมพันธ์แรก เขาคิดอย่างไรกับเรา เขาชอบเราค่ะ แต่เขาไม่ได้จู่โจม เขามาในรูปแบบใช้ระยะเวลา ใช้ในการคุยค่อยเป็นค่อยไป นะคะ แล้วก็ อืม เขาอยากจะเข้ามาใกล้เรามากกว่านี้ แต่ก็พยายามวางฟอร์มอยู่เหมือนกันนะ พยายามใจเย็นอยู่ เมื่อถึงวาระแล้วเขาจะ อ่า เข้ามาให้ใกล้กว่านี้นะคะ ชุดแรก เนาะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เขาชอบเรา นะคะ แล้วก็กำลังดูเราอยู่ด้วยนะคะ ชุดแรกไปแล้วนะ สีเขียวนะคะ อ่า สีเขียวผ่านไปแล้ว ต่อไปชุดที่สอง สีชมพูค่ะ สีชมพู The World Hangman ท่านที่เลือกสีชมพู สี่ถ้วย ห้าไม้เท้า แปดนะคะ แปดไม้เท้า ชุดที่สองกองที่สองสีชมพูนะคะ ท่านที่เลือกสีชมพูเขาคิดอย่างไรกับเราตอนนี้ มีไพ่ The World Hangman สี่ถ้วย ห้าไม้เท้า แปดไม้เท้า The Empress Judgment นะคะ เขาคิดอย่างไรกับเราคะ เขาเหมือนเขาแอบชอบเราอยู่ เหมือนกันนะคะ เหมือนแอบชอบเราอยู่เหมือนกัน คิดอยู่คนเดียว ทำตัวนิ่งๆนะคะ ชอบแต่ก็ไม่กล้าบอก เก็บความลับ เก็บความรู้สึกตัวเองไว้คนเดียว รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อเหมือนกัน แต่ก็แบบยังไม่อะไรกับเราเท่าไหร่นะ คิดเฉยนะคะ เวลาคุยกันก็เหมือนกับไม่ไม่ลงรอยกันเท่าไหร่นะคะ ไม่ลงรอยกันเท่าไหร่ คุยกันแล้วเหมือนกับไม่ถูกคอกันเลยนะ หรือมีความคิดที่แตกต่างกันนะคะ แต่ว่าอยากจะสาน แต่จริงๆแล้วเขาอยากจะสานความสัมพันธ์กับเรานะ อยาก อยากจะสานความสัมพันธ์ไปกับเรา อยากจะคุยกับเรานะ รู้สึกว่า เออ ชอบเรานะคะ เรารู้สึกมีเสน่ห์ มีพลังนะคะ มันถูกใจเขาเลยทีเดียว เพราะว่ามีไพ่ The World แล้วก็ไพ่ Judgment มา แต่ว่าเขาไม่กล้านะคะ เขาไม่กล้าสานความสัมพันธ์ มันเหมือนกับต่างคนต่างมีความคิดที่แตกต่างกันอยู่นะคะ มันไม่ได้ราบรื่นนะ ชอบเขาก็เหมือนกับ เออ วางอีโก้อยู่นะคะ วางอีโก้อยู่แบบมีอีโก้อะไรอย่างนี้นะ กับอีกกรณีหนึ่งนะ ฝ่ายเขาอาจจะมีตัวเลือกนะคะ ฝ่ายเขาอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาด้วย แต่ถูกใจเราชอบเรานะ แต่ว่ายังไม่กล้าบอกนะคะ ถูกใจ อันนี้เป็นเกิดความรู้สึกที่มาจากความรู้สึกข้างในว่าถูกใจเรา แต่ว่ามันอาจจะมีคนเข้ามาให้เราเลือกอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ในความสัมพันธ์ชุดที่สองนะคะ เขาคิดอย่างไรกับเรา ชอบเราแหละ แต่ก็ผ่านมีอุปสรรคอยู่นะ อาจจะมีคนเข้ามาชอบเขาเยอะ หรือว่าบางทีเราคุยกับเขาแล้วไม่ค่อยลงตัวกันเท่าไหร่นะคะ แต่ก็อยากสานความสัมพันธ์ให้ใกล้ชิดหรือมากกว่านี้เช่นเดียวกันนะคะ ชุดที่สองก็ยังชอบเรานะ รู้สึกอยากจะเข้ามานะคะ ต่อไปนะคะ เราไปดูชุดที่สามชุดที่สามสีเหลืองเขาคิดอย่างไรกับเราคะตอนนี้ สิบเหรียญ หนึ่งถ้วย ห้าไม้เท้า เจ็ดเหรียญ ราชินีไม้เท้า ไฮโรแพน เขาคิดอย่างไรกับเรา สีเหลืองนะคะ สิบเหรียญ หนึ่งถ้วย ห้าไม้เท้า เจ็ดเหรียญ แล้วก็ราชินีไม้เท้านะคะ แล้วก็ไฮโรแพน แล้วก็สิบดาบ บางท่านนะ ความรักนะคะของบางคู่ นะคะ หรือว่าท่านที่เลือกกองที่สามสีเหลือง ตามหน้าไพ่นี้นะคะ ความจริงก่อนหน้านี้ความรู้สึกดีๆ ความรักดีๆ มีให้กันมา ค่อยเป็นค่อยไปกันมานานพอสมควร ความรักของคุณค่อนข้าง รู้สึกดีเลยทีเดียวนะคะ เป็นคู่สร้างคู่เสริมไปเลยนะ แต่ว่ามีความสุขดีนะคะ แต่ว่า ทำให้ความคิดนี่แหละ ทำให้ต่างคนต่าง มีความคิดที่แตกต่างกันนะ ห้าไม้เท้าเข้ามาก็คือตีกันวุ่นวายเลยนะคะ ความคิดที่แตกต่างกันทำให้เราสองคนต้องเริ่มห่างกันไป คนหนึ่งก็อาจจะรอนะคะ คนหนึ่งมาง้อ อีกคนหนึ่งค่อนข้างที่แกร่งเข้มแข็ง ไม่ง้อนะคะ ทำให้ผลออกรับตอบรับออกมาก็คือความเย็นชา หรือ หรือว่านิ่งเงียบหายกันหายไปอยู่คนละมุมอยู่คนละที่ ยังไม่มีสารได้ติดต่อกลับมาหากัน นะคะ ความรู้สึกตอนนี้เขาคิดอย่างไร คนหนึ่งรอ คนหนึ่ง หยิ่งอ่ะ อ่า นะคะ คนหนึ่งรอ คนหนึ่งอีโก้นะ ความรักครั้งนี้เลย ไม่สามารถกลับมามีความสุขได้เหมือนเดิมนะคะ ทำให้ ทั้งสองคนต้องเสียใจเจ็บปวด ไม่รู้ว่าชุดที่สามนี้นะคะ บางท่านอาจเจอเหตุการณ์ที่เขาคิดอย่างไรหรือ หรือมีเรื่องทะเลาะกันอยู่นะคะ จริงๆแล้วถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิด ให้อภัยกันนะ ทั้งสองคนให้อภัย ให้อภัยกัน ก็ควรน่าจะกลับมาได้อีกนะคะ หรือว่ากลับมาคบคุย มาหากันได้นะ ชุดนี้นะคะ มันเหมือนกับต่างคนหนึ่งรอ อีกคนหนึ่งก็ อืม ไม่ง้อ อะไร อะไรประมาณนี้ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณหยุดพักไปนะคะ ชุดที่สาม ต่อไปเราไปดูชุดที่สี่ ชุดที่สี่สีฟ้าค่ะ เขาคิดอย่างไรกับเรานะคะ ชุดที่สี่ มีราชาไม้เท้าหก เหรียญเนาะ เอ็มเพรสนะคะ แล้วก็ หนึ่งถ้วย นะคะ แล้วก็เจ็ดถ้วย Queen of นะคะ ราชินีถ้วย แล้วก็เก้าดาบ ความรักของท่านที่เลือก กองที่สี่ เขาคิดอย่างไรกับเราตอนนี้สีฟ้านะคะ เขาชอบเรานะคะ เขาชอบเราและถูกใจกับเรามากเลย แต่มันเหมือนเป็นความฝัน เหมือนเขาแอบชอบเราอยู่นะคะ ตอนนี้ เหมือนกับรอคอย ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าแอบชอบเราแล้วอยากจะติดต่อ แต่กลับกลายเป็นว่า อืม อาจจะเรื่อง หลายสิ่ง หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง นะคะ ที่ต้องมีภาระหน้าที่ เรื่องครอบครัวตัวเองนะคะ เครื่องความรับผิดชอบ มีความรู้สึกว่าพึงพอใจชอบเรา คุณมันโอเคเลยทีเดียวนะคะ คุณมีความสมบูรณ์แบบที่ตรงสเปคเลยแหละ แต่ว่ามันเหมือนกลายเป็นความฝัน คุณอาจจะสูงไปหรือว่า เออ อะไรหลายๆหลายๆอย่าง คุณอาจจะดีพร้อม มันเหมือนกับ นะ เขาแอบชอบเราอยู่นะคะ แต่มันเหมือนกับเป็นไปไม่ได้ เหมือนเขารอคอยความฝันความหวังเท่านั้น แต่ไม่ได้แบบแสดงตัวเองออกมาว่าเออชอบหรือแสดงความรักว่าเรา ว่าเขาคิดอย่างไรกับเรา มันเหมือนเป็นการแอบชอบและถูกใจ นะคะ ชุดนี้ เป็นการภาวนาเท่านั้นนะคะ ภาวนาและรอ ว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะ ได้คบกันนะ เขาคิดอย่างเราอย่างนี้นะคะ แต่ถามว่ากล้าไหมที่จะส่งสารส่งข้อความอะไรมา หรือมาจีบมั่งไหมอะไรอย่างนี้ก็ยังไม่ชัดเจน ไม่ ไม่เป็นอย่างนั้นเลย เป็นแค่ความฝันคิดลังเลอยู่นั้น สงสัยอยู่ตรงนั้นที่มันจะเป็นไปได้ไหม เขาจะชอบเราไหม เขาก็อาจจะคิดถึงเราเช่นเดียวกันว่า เออ ถ้าเราชอบเขา เขาจะชอบเราไหม มีความกังวล ขอภาวนานะคะ คิดอยู่ฝ่ายเดียว นะคะ ก็เป็นไปได้ว่า เออ เขาชอบเรานะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะ ชุดที่สี่นะคะ เขาก็อาจจะชอบเรา แต่ว่าเขาก็อาจจะมี เอ่อ อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คนมาชอบเขาหลายๆคนด้วย นะคะ ทำให้เขาไม่กล้า นะคะ ให้เขาสับสน เนี่ย มันเป็นความรู้สึกสับสน ถามว่าชอบไหม ชอบ ชอบเรา อยากเข้ามาคุย อยากเข้ามา แต่บางทีก็แบบกล้าๆกลัวๆสับสน นะคะ ก็ยังรออยู่ รอเวลา รอจังหวะที่จะเข้ามาหาเรา ก็เป็นไปได้ชุดที่สี่ แต่ว่าโอกาสน้อยนะ เหมือนกับตัวเองไปคิดคนเดียวแล้วแบบ เออ เลิกเพ้อฝันคนเดียวซะดีกว่า นะคะ ความรู้สึกของชาว ของท่านที่เลือกกองที่สี่นะคะ ก็อาจจะมีแนวแนวโน้มแบบนี้ เนาะ ลองพิจารณานะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม Pick a Card เขาคิดอย่างไรกับเรานะคะ ตอนนี้ก็ขอขอบคุณจริงๆนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามา เปิดไพ่เสี่ยงทายกันอีกเนาะ วันนี้แม่หมอก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ